เซนครับ Official
แม่นาค
เฮ้ยพี่อลิสเป็นยูนิคอร์นเหรอตัวหนูก็ตูด
มิว มิวกับ
แต่ไอบอทอะโคตรโหดเลยมายังไม่ไหวเลยอะ
อุ้ยนี่
ตื้อ
อุ๊ยไอ้
ไงแตะ
ตื้อตื้อ
เหี้ยมัน
ไปหนึ่ง
ตื้อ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  อุ้ย
ว้าว
อุ้ยอุ้ยเอาไม้ไล่ลุกดีลูก
แม่งเอยร่วงเลยอ่ะ
เอาไม้มาเอาไม้มา
โอ้ย เฮ้ย
ใครใครเอา
ไปไปดิ
ไม้ไม่ติดมือ
อือ อุ้ยอุ้ย
ไม้อ้าวมา
เอ้า
เอ้ย
ตายเหรอ
เอ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยไอ้บอทไอ้บอทเกินเกินมาก
อาลีตายแล้วเหรอ
อ่ะ อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อย่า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 
ตื้อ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  เอาแม่งลุกมาได้หมด
มาดิมาดิตื้อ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 
หยิบให้มันติดมือ
เฮ้ย
มันไม่ติด
ซุปเปอร์กิกะ
ต้องจับตรงด้ามดิ
เออเออ
อืม
โอ้ยลุกไม่ขึ้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ย เย็บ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 
โอ้ย
อุ้ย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 
<clears throat> อุ้ยบอด
ไอ้บอดอะโหดเกิน
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บว้าเอื้อแล้วแล้วแตก
ไง
เตะแต่เตะแต่
อ้าว
เอามาเอามา
ผมตายละ
ไอ้แมวแมว พี่เพลงโอ้ยเหี้ยดิ
โอ้ย
อืม
<laughs>
อุ้ย
เอาว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยเอาว่ะ อุ้ยเอาดิปัดกันผิด
อืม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 เอาหัวอุ้ยอุ้ยหัวหัวหนักมาก
พี่ลิลองกด spacebar ดิพี่
อุ้ยอ้าว ตายเอง
อืม เรื่องหมดเลยมัน
เรียบร้อย
อะไรวะเออบอท
ตก บอดใส่กัน
อุ้ยได้น้ำแข็ง
เอาว่ะ เย็ดเก้
อ้าว
ตายอย่างเดียวเลย
อุ้ยอุ้ยอยากได้
เอาบอดก่อนเลยเอาบอดก่อนเลยอ่าบอดแตกหนึ่ง
อุ้ยพี่อลิส
อุ้ย
พี่อลิส
<laughs>
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เย็บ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  เย็บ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 
พี่เพลงไปหยิบแส้ดิพี่
หมัดเรา
เย็บ
เพลงไป
เราอุ้ยอุ้ย
ไปหยิบ
<laughs>
เฮ้ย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 ของเด็ดของเด็ดเจ็ดย่านน้ำ
อุ้ยอ่า ฮ่า
มาเร็ว
ของเด็ดเจ็ดย่านน้ำมาแล้วจ้า
หยิบอะไรเหรอ
อืม
อย่าหยิบนะอย่าหยิบ
ไม่รู้คน
ว้า เลยป้ายเลยป้าย
เอาวะระหว่างแมวสามตัว
โอ๊ย
รถมันแรงรถมันแรง
ลื่นนะลื่น ลื่น
โอ๊ย
ด่านมันยากเกินพี่
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ย
อะไร
เรียบร้อยหนึ่งเออ
อืม
อะไรอะไรมิวอะไรเจ็บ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 
โอ้ย
เออ
อย่าอย่า
ควิดควิดเอออ้อ
พี่อลิสอุ้ยเออกูโดนตัวอะไรไป
อะไร
เออ
อย่าอย่า <laughs>
เพื่ออะไรวะเนี่ย <chuckles>
ลงไปลงไปลงไป
มึงไป อือ
อุ้ย
อืออือ
อุ้ย
อืออย่ามาแย่อย่า
อุ้ยอย่าอย่าออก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 อย่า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 ปล่อยปล่อยปล่อย
มานี่มานี่ อือ
อุ้ย
ไม่ปล่อยใช่ไหมไม่ปล่อยใช่ไหมอุ้ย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  ต่อยกดต่อย
อุ้ยอุ้ยมิวลื่นมิวลื่นนะ
ซ้าย ต่อยเอา
มิวลื่นนะมิวลื่นนะ
ต่อยต่อยอย่างเดียวต่อยอย่างเดียวต่อยอย่างเดียว
เออ
รีบฟื้นนี่มิวรีบฟื้น
มึงไม่ลง บอด
เอามัน
มึงลงไปมึงลงไปสิมึงลงไป
เย
เอ๊ะ
้
เออ
หน้าง่วงมากอะไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยนี่มันของตามะนาว
อุ้ย
กินก่อนแล้วกัน
ไฟลวก
อุ้ยเราจะกินเลย
มิว
ว้า
เพลงเราต้องเป็นพี่น้องที่รักเฮ้ย
เมื่อกี้ใครบินผ่านไปตื้อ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 
เฮ้ยทำไมติดอันติติดอันติเหรอ
ตื้อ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 อ่ะ
อุ้ยระเบิด เพลงแล้วเราเป็นพี่น้องที่รัก
แอะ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 ก็มาดิก็วิ่งมากระโดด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 ไปแล้ว
เอาดิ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 
เอออุ้ย
อือ
เร็วก็เราตก
เจ็บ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 เอาไอ้ไอ้ยายายา
เออเออ
ยา โอ้
มันนี่ เอาไปเอาเข้าไปเอาเอา
อุ้ย เอาเอาจ้าไว้ก่อน
ตายแล้วตายแล้วตาย
เอาเหรอ
พี่เพลงมันลื่นนะมันลื่นนะเอออะตาย
มาดิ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  วิจู
อุ้ยไม้ไม้ไม้
อุ้ย
จู
ไม้
จูจูอ่ะ มีเพลงตื้อดึง
อย่า
ตื้อดึง
พี่เฟิร์ส
ตื้อดึง
กูโดนตบ
ว้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้าวมิว
พี่อดิจะล่วงแล้วน่ะ
อุ้ยว้า
พี่เพลงแม่งโคตร
อุ้ยกอดกันเลยพี่ลิศผมไว้ด้วยพี่ลิศผมไว้ด้วยผมกอดผมกอดพี่ไว้แล้ว
อุ้ย
อือ
อุ้ย เอาแล้ว
ว้า
เฮ้ย พี่อดิเล่นเงียบมากเอามาพี่เพลง
อีเพ
เหนื่อยมากไม่ไหวแล้ว
มึง
เฮ้ยอุ้ยนี่มัน
มึง อีพิง
อุ้ยไอ้บอดเฮ้ยเอ้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยบอดชั่ว
อ่า โอ้ยเรียบร้อย
อืม มึงใช้ปืนอะไรเมื่อกี้เนี้ย
โอ้ยโอ้ย อุ้ยว้า
อุ้ย
อ้าว
เอา
อ้าว
ว้า สเต็ปว่ะสเต็ป
ฮะ
ถ้าไหนจะจบก็ได้
ถ้าอีกชนะอีกตายแม่ง
พี่ลิตั้งใจเล่นยังไงตอนนี้
พี่ลิเล่นเงียบมาก
กูตั้งใจเหี้ยอะไร
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
จุ๊ก
อุ้ยลูกอมลูกอม
พี่ขอแล้วกันอ้าวพี่ลิ
ไม่ให้
มามามาไว้เราทำอะไรให้ไม่เขา
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยว้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ไม่นี่ไงไปไหมเล่าไปไหม
เฮ้ย
อย่าอย่า
อาลี
อืออือ
โคตรลุ้นอ่ะเกมนี้เป็นอะไรที่โคตรลุ้น
กู เฮ้ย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 
ไม่นะไม่นะ
พี่เพลงต้องต่อยพี่พี่เพลงต่อยพี่เพลงต่อย
ต่อยต่อย
พี่เพลงเอาหัวโขก
กดคลิกกดคลิกกดคลิก
เอาเร็วเลยเอาเร็ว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 
แต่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 
เฮ้ย
แต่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 
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
บอทแม่โคตรเอา
มึงดูหน้าตามันดิตื่นแค่ไหนอีดอก
เรียบร้อย
โอ้ยพี่เพลงชนะว่ะอ๋อ
ไปบังกล้องแล้วไม่ไม่สน ไปละไปละ
อย่ามายุ่ง
สวัสดีครับ
เออเออใครมาเบียด
อย่าอย่า
เอ้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หลบไป
อย่าอยู่หน้ากล้องบ้างอ่ะ
สวัสดีค่ะ หนูอลิสเองหนูอลิส
เฮ้ยอะไรนี่
อันไหนเออ
จระเข้เผือก
มังกรเอ้ยไดโนเสาร์ม่วง
ไปละจ้า
เฮ้ย
นาคนาค
พี่เพลง
นาคนาค
ไอมิว
<laughs> พี่เพลงหนูจะเอาพี่เพลง
อลิสไม่มาเหรอ
มาดิมาดิ
ใครบอกกูไม่มา กูเห็นนะเมื่อกี้เนี้ยกูเห็นนะอีแมวช้างวันนี้
อืออืออือ
โอ้
อืออืออือ
มึงเฟียสนะหรือมึงเฟียสนักกว่าไว้
อือ ที่ดูดซ่วมที่ดูดซ่วม
อืม
อ๋อ
ไปซะ
พี่อันนี้พี่อันนี้พี่อันนี้
ปืนกู ปืนกู
จ้ายิงยิงอย่างเดียว
อืม ของผมอย่ายุ่ง
ยิงยิงยิง
อย่าเอาอ่ะ
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
มานี่มานี่
อย่าอย่า โอ้ยพี่พี
อันนี้ยังไม่ตาย
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อย่าใช้นะอย่าใช้
ไปบาย เฮ้ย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 
ไอพี่ พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โคตรเหี้ย
หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว
เออตาย
แย่ อ้าวอ้าว
ยืนสะเท่เลย ไม่ไหวเลย
ไปแล้ว มาแล้วมาดิอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอยากได้ปืนอยากได้ปืน
โอ้ยอะไรมิวอยากเล่นอ่ะ
พี่ไปหนูอยากได้เอออย่ามายิงอย่ามายิงอย่ามายิงเอออย่ากูช็อตกับคนอื่นอีก
ยิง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 ยัด
เอา
เออ
ยัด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 มาดิมาดิอ้า
อืม
โอ้ย
โนอะไรโนอะไร
ลิลิต
กูลุกไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้น
เอาใครวะ
ใครยิงใครยิงใครยิง ใครยิง กูติด
เอายิงโดนตัวเองคืออะไรวะ
กูช็อตด้วยไม่ไปเดินช็อตกับเขา
โอ้โห
เอาปืนกูอยากได้ปืนไม่เอาแหละไม่ โอ้ยพี่เพลงตบกูตายเลยไป ดูดิเขาไล่หวนเลยว่ะพี่อลิสเอาไงอะ เอาพี่อลิสเล่นวะพี่อลิสก็บอกว่าพี่อลิสบอกว่ากูวิ่งหนีอย่างเดียวแล้ว
กูไม่กลัว กูกลัวแล้ว
ลูกเพลงลิวิ่งหนีอย่างเดียวเออ
เฮ้ย
อืม
เออตายตาย โอ้ไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
อืม
เออ
ช้างลากเล่นอะไรไม่รู้เรื่องหึ
เออ
เอาวิ
อุ๊ย ของผมของผมของผม
ไม้นี้พี่ขอ
<chuckles>
ไม่ไม่
อื
พี่พี่
ม
อุ้ยอุ้ยเอาอันนู้นดีกว่าเอาอันนู้นดีกว่า
อืม อืม
พี่เพลงอย่าพึ่งนะขอก่อนขอก่อน
อืม อย่าเลย
ไปไป ไอพี่เพลงไอ
อย่า
เอาเสียมมาเอาเสียม
เจ็บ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 
เสียมเสียม
ออกไปออกไป
โอ้ยออกไปพี่
เฮ้ยเฮ้ยกูเจอของแรกก็เสียมกูเจอของแรกก็เสียม
ขอขอ
เสียมเอาเสียมเอาเสียม
อย่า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 
ถือแล้วก็ใช้ไม่
จุกจุก
ถือแล้วก็ใช้ไม่ได้
จุกจุก ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
กูได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้วอืมอืม
อ้าวสวัสดี
ยังไง ยังไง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 ยัง
อุ๊ย
อู
ไงโอ้ย
้
ไอ้เหี้ย
มานี่เลย
อย่าอย่า
ไปอ้าว
อุ้ยจะตายจะเออ เออ
<laughs> โดนระเบิดซ้ำมี
เฮ้ยพี่เพลงอุ้ยพี่เพลงอุ้ยไม่โดนไม่โดนว้าย
พี่เพลงแม่งใส่หวดพี่เพลงแม่งหวดเก่งที่หายเลยไอ้พี่
ไม่โดนไม่โดนหรอกไม่โดนไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกโอ้ย โอ้ยอื
เออ
อมานี่เลย โอ้ย
อ้าวอ้าวเอาไม่ตกด้วย
อุ้ยอุ้ย มาดิมาดิว้า
เออ พี่เพลงแม่งชนะแหละโอ้
อ๋อ
เหนื่อย เอามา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 
หุย หุย
โยนทิ้งแม่ง
อุ้ยอุ้ยอ้า
<laughs>
อ้า อ้า
อุ้ย
มันโยน
พี่เอลิสย่า เออยิงกูกู แข็งกูแข็ง ไม่นะไม่นะ อย่ามายิงกูโอ้ยอีพี่จ๋าไอเว
อย่าอย่าหัวผมอย่าอย่าหัวผมอย่าหัวผมอย่าหัว ไอ้ไอ้ไอ้ แม่อย่าตีผมแม่อย่าตีผม
โอ้ย
มึงเล่นอะไรไม่รู้เรื่องใครบอกให้มึงใช้ปืนน้ำแข็ง
ไม่ใช่ไปแล้ว
ใครบอกให้มึงใช้ปืนน้ำแข็ง หึ
เอออ่าแล้วจะไปสักทีอ๋อ
เออปล่อยปล่อยปล่อย
เจ็บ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 
เออ เอา
เป็นอยู่จ้า <laughs>
เฮ้ย กะ
ตาย อ๋อ
เพลงเงียบเลยนะรอบเนี้ยเจ็บคอเลยนะ
เฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำเราอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวคุณก็ค่อยอยู่คุณก็ค่อยเออ
อย่าเพิ่ง สตอรี่
หน่วยหน่วย
<laughs>
มัน
อาลี
ไปให้หมดไปให้หมด
ยังยังกูยังอยู่เว้ยกูไม่อยู่
เอ้า
ว้า
แล้ว
ไปให้หมด
เดี๋ยวมันลงไปลงลง
มานี่ลงมานี่ลงมานี่ ลงไปลงไป
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิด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 
ทำไมทำไมทำไมเออเออ
<laughs>
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไม่ตายยังไม่ตายกูยังมีชีวิตอยู่ยังมีชีวิต
ต่อยมันต่อยมัน
อ้าว
อ้าว
อุ๊ย
<laughs>
อ๋อ ไม่ได้นะ
แพ้บอดได้ไงอ่ะ เอามันนี่
เอาดาวเยอะมานี่ดาวเยอะมานี่
โอ้ ยไอพี่เพลง
จะไปไหนพี่จะไปไหน
อ๋อ ไอพี่เพลงโคตรเหี้ยพี่เพลงโอ้ยกูตายโอ้ยปืนปืนปืน
พี่จะไปไหน
<chuckles>
เออเออ
โอ๊ย
เจ็บเจ็บเจ็บจิกจิกจิกอืมยำยำยำ
จ้ะ <laughs>
พี่อลี
อย่า
เออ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 จิก
อย่า อย่า
จิกจิก
ติดไฟวะเอาบอ
อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยโคตรโหดเลยอะ
อลิ โอ
เฮ้ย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 
้
พี่อลีโคตรโหดเลยอะโหเปิดอันติเอา ตกเอง เอือตาย
อ้าว
เออ
เฮ้ยที่ดูด
เฮ้ย
เฮ้ย
ซ่วม
ทำรายการทำรายการ
โอ้ย ย่า
มิวมิว
พี่เพลงอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยวิวิวุดวุด
พี่เพลงเอาพี่เพลงเอาพี่จาก่อนพี่เพลง
อ้าว ตี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ
เอาไงเอาไงเอาไง
นวเนียนวลอุ้ยกลัวแล้ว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 ว้า
อุ้ยอยากได้ขอพี่เพลงอย่าเพิ่งเราต้องมีอาวุธพี่เพลง พี่เพล
วันนี้
งอย่าอย่าอย่า
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ให้ไม่ให้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าไม่ให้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 
พี่เพลงพี่เพลง
ไม่ให้ ไม่
พี่เพลงตบเขาดิพี่เพลงอย่ามาตบ
เออ ๆเออ
พี่เพลง
นี่มัน
ไม่ให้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 
ไปไหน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 อ่ะ
<laughs>
พี่เพลงแม่งไม่เอา
โอ้ยก้านคอ
ดูดิพี่เพลงใส่หวดมาแล้วเว้ย เอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
เรียบร้อย
อืม มึงลงมากับกู มึงลงมากับกูมึง
อ่ะดิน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 
มึง ลงมากับกู
ระวังโดนควัน
อ้าว หยุด <chuckles>
เอือตาย
เออ
ตาย
เออ
โอ้
อา เออเหนื่อย
โอ้ ท้อเลยค่ะ
อือ
บังบังกล้องไปละ
สวัสดีค่ะ
ไปละ
จ้าหลบไปพวกไม่มีผัว
เออเออ
หลบไป
เอ้ย
โอ้ย
ไม่เอาผมผมหล่อครับผมหล่ออันนี้
เออ